เรื่อง ดอกไม้กับลม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีทุ่งกว้างแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน พวกมันต่างแข่งขันกันผลิบานอย่างสวยงาม แข่งกันอวดความงามต่อแสงแดดและสายลม ในหมู่ดอกไม้ทั้งหมดมีดอกหนึ่งชื่อว่า วิลาวัน เป็นดอกไม้สีม่วงที่งดงามและภาคภูมิใจในความสวยของตน วันหนึ่งวิลาวันพูดกับสายลมว่า เจ้าจะพัดไปไหนก็ไปเถิดแต่เจ้าจะไม่มีวันงดงามเท่าข้า สายลมได้ยินดังนั้นจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและตอบกลับว่า แม้ข้าจะไม่มีสีสันหรือรูปทรงงดงาม แต่ข้าก็มีหน้าที่ของข้าและข้าทำมันด้วยใจเต็มที่ หลายวันผ่านไปท้องฟ้ามืดครึ้มพายุใหญ่พัดกระหน่ำลงมาดอกไม้หลายยศอกหักโค่นถูกฝนซัดจนร่วงโรยวิลาวันพยายามต้านลมอย่างหยิ่งผยอง แต่ก็ถูกถอนรากโยนกลิ้งไปกับพื้น เมื่อพายุสงบดอกไม้เพียงไม่กี่ดอกที่รอดคือดอกที่ยอมเอนตามแรงลมไม่แข็งขืนวิลาวันที่ร่วงอยู่ริมทุ่งได้ยินเสียงสายลมกระซิบ บางครั้งความงดงามแท้จริงคือการรู้จักถ่อมตนและยืดหยุ่น ข้อคิด อย่าหลงไหลในความงามหรือความสามารถของตนจนลืมความถ่อมตน เพราะความแข็งกระด้างอาจทำให้เราหักได้ง่ายกว่าความอ่อนโยนและยืดหยุ่น อยากให้แต่งแนวนี้ต่ออีกไหมครับ หรือเปลี่ยนธีมเป็นเรื่องอื่นดี